เดี๋ยวจะทำการฝึกนะครับ ถอยหลังเทียบฟุตบาททางเท้าที่ทางด้านซ้ายนะครับ เป็นท่าสอบนะครับ ที่ต้องไปสอบใบขับขี่นะ ท่านี้มีเงื่อนไขว่าห้ามใช้เกียร์นะครับ เปลี่ยนไปมานะ ห้ามเกิน 7 ครั้ง 7 ครั้งนี่คือนับตอนออกด้วยนะครับ เสาทั้งหมดเลยนะครับ ห้ามชนนะครับ และตัวรถก็ต้องพยายามชิดทางด้านซ้ายฟุตบาทให้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะเหยียบเบรกนะครับ เข้าเกียร์ D ได้ พอเข้าเกียร์ D ปุ๊บถือว่าเป็นการใช้เกียร์ครั้งที่1แล้วโอเคนะครับ ปล่อยเบรกช้าๆนะครับ ให้ข้างรถแล้วนะ ห่างจากแนวเสานะครับ เสาที่ใช้ในการสอบนะครับ แนวเสาที่อยู่ด้านนอกสุดเลยนะครับ ห่างประมาณสัก50 เซน นะครับ โดยประมาณนะ หรืออาจจะ 60-70 เซนได้โดยประมาณ แล้วเดินหน้านะครับ เดินหน้าไป แล้วก็เดินหน้าไปในระดับไหน ให้ท้ายรถนะครับ ให้ท้ายรถเรานะ พ้นนะครับนะครับ ท้ายรถเราเลยเสา3ต้นนะครับเลยแล้วหยุดเลยโอเค พอหยุดปุ๊บนะครับ นี่การเดินหน้าถือว่าเป็นการใช้เกียร์ครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเข้าเกียร์ R ถอยหลังนะ ถือว่าเป็นการใช้เกียร์ครั้งที่2นะครับ พอถอยหลังปุ๊บนะครับ ก็หันไปมองเสานะครับ เสาต้นที่อยู่ด้านนอกสุดเลยนะครับ ที่ใกล้กับท้ายรถแล้วนะตอนนี้ปล่อยเบรกครับ ให้เสานะครับ อยู่ตรงกับ หัวมุมนะครับ หัวมุมกระจกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้อยู่ตรงทะแยงกันเลยนะครับ ให้เสาตัวนี้นะ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ ถ้าเป็นรถเขาเสาตัวนี้ก็คือจะเป็นใน ท้ายรถนะครับ ท้ายรถทางด้านขวานะครับ ของรถที่จอดอยู่ก่อนหน้าเรานะ ที่อยู่ข้างๆเรานะพออย่างนี้นะ นี่ครับ อย่างนี้ความหมายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทะแยงตรงกันแล้วนะ หยุดปุ๊บพอหยุดปุ๊บหักพวงมาลัยนะครับเอาหักซ้ายนะครับ รอบครึ่งนะ1ครึ่งพอหักเสร็จปุ๊บมองกระจกขวาครับมองกระจกขวาแล้วปล่อยเบรกไปช้าๆนะ ให้มองที่ปิดเปิดประตูอันหลังนะครับ ประตูอันหลังนะ ให้มองที่ปิดเปิดประตูนะ เลยเสาต้นที่3นี่ต้นที่1นะ ต้นที่1ถ้าเปรียบเทียบเป็นรถเขานะครับ รถของคันที่อยู่ข้างหลังนะ เป็นไฟหน้าด้านขวาปล่อยเบรกไปช้าๆ เสาต้นกลางคือต้นที่2ในเปรียบเทียบก็คือป้ายทะเบียนนะป้ายทะเบียนหน้ารถนะครับ หน้ารถของคันหลังนะ ให้ ที่ปิดเปิดประตูนะ เลยเสาต้นในไปนิดนึงถอยนิดนึงครับ โอเคเนี่ยให้เลยประมาณนี้นะ เลยไปนิดนึงนะครับ แล้วก็หยุดเลยนะครับ นี่คือเสาต้นที่3นะ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ก็คือเป็นไฟหน้าด้านซ้ายของรถคันหลังนะครับ คือกลับให้ล้อตรง นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บคือล้อตรงเรียบร้อยนะปล่อยรถไหลช้าๆแล้วก็ให้เสาต้นนี้นะ เสาต้นแรกต้นนี้นะครับ ต้นอยู่นอกสุดนะ อยู่หลังกระจกมองข้างด้าน ซ้ายนิดนึง พอหลังยังเอ่ยหลังแล้วนะหยุดปุ๊บคราวนี้หักครั้งสุดท้ายหักขวาอีกรอบครึ่ง แล้วก็ปล่อยเบรกให้รถไหลไปช้าๆมองหน้ารถก่อนนะว่าหน้ารถจะปัดชนเสา3ต้นข้างหน้าไหม โอเคมาครับพอถ้าเห็นว่าไม่ชนนะมองกระจกซ้าย นะครับมองกระจกซ้ายนะครับโอเคถ้าเห็นว่าท้ายรถเริ่มจะเข้าไปใกล้ฟุตบาทนะก็จะความหมายคือจะชนซ้ายก็หักพวงมาลัยขวาเพิ่มนะโอเค คราวนี้มองกระจกซ้ายสลับมองข้างหลังด้วยนะครับมองเสาข้างหลังนะ โอเคอย่าชนเสาข้างหลังนะฟังเสียงแล้วถอยไปอีก โอเคถอยนิดนึงได้นะครับ ถอยให้รถตรงครับยังถอยได้อีกนิดนึงเซ็นเซอร์ร้องนะครับ ก็ถ้าเราเห็นว่ายังถอยต่อได้อีกนิดนึงนะครับก็ถอยนะแต่ถ้าเราถอยไม่ได้ปุ๊บคืนพวงมาลัยกลับ เข้าเกียร์ D drive ขอนี้มองหน้ารถก่อนทางรถเอียงขวาอยู่นิดนึงใช่ไหมครับเอียงไม่เยอะเราหักทางด้านซ้ายหนึ่งรอบเลยหักซ้ายไว้หนึ่งรอบครับ หักซ้ายไว้หนึ่งรอบครับซ้ายครับซ้ายทางด้านซ้ายครับหนึ่งรอบ เพราะอะไรเพราะหน้ารถเอียงขวาก็ต้องหักซ้ายปล่อยรถไหลครับเนี่ยรถก็จะมาเข้า ชิดฟุตบาทเลยอีกนิดนึงนี่เดินหน้าถือว่าเป็นเกียร์ที่3คืนกลับให้ล้อตรง โอเคครับล้อตรงเสร็จเข้าเกียร์ N นะครับรถดึงเบรกมือนะเดี๋ยวลองเปิดประตูดูครับว่ารถชิดฟุตบาทเนี่ยตรงนี้เห็นไหมรถชิดฟุตบาทแล้วนี่ถือว่าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเป็นเกียร์ที่ เท่าไหร่ที่3นะครับเดินหน้าพอเดินหน้าเสร็จเจ้าที่ส่งสัญญาณให้ขับออกนะครับแล้วก็ ตอนออกนะครับก็ลองดูสิครับว่าถ้าขับออกไม่ได้นะเมื่อกี้เดินหน้าเกียร์ที่3เหยียบเบรกเอาเบรกมือลง นะครับเข้าเกียร์ R ถอยหลังไปเกียร์ที่4นะครับ R ถอยหลังครับ R ถอยหลังครับเป็นเกียร์ที่4โอเคแล้วหันไปมองข้างหลัง หันมองข้างหลังนะครับนี่หันมองข้างหลังนิดนึงถอยต่อได้อีกนิดนึงไหมถอยครับถอยนิดนึง อีกนิดนึงครับ พอปุ๊บหยุดเข้าเกียร์ D เป็นเกียร์ที่5คราวนี้มองข้างหน้านะครับเวลาขับออกนะครับให้หักขวาไว้ก่อนนะครับหักขวาไว้เลย1รอบครึ่งครับ หักขวาไว้นะเพื่ออะไรครับเพื่อจะออกได้ง่ายๆมองกระจกขวามีใครไหมเอ่ยไม่มีครับปล่อยเบรกครับแล้วมองข้างหน้าว่าจะชนเสาต้นที่อยู่ทางขวาสุดไหมถ้าในชีวิตประจำวันเปรียบเทียบก็คือท้ายรถด้านขวานะ ถ้าออกไปนะครับไม่ชนนะโอเคขึ้นกลับครับขึ้นกลับ มองฝั่งนู้นเขามีรถใครมาไหมไม่มีใครครับมองข้างหน้าโอเคแล้วก็หักซ้ายเลย ครับแล้วก็ดูกระจกด้วยนะว่าครับว่าชนเสาต้นที่เราจะขับมาไหมไม่ชนมองไปข้างหน้าครับรถตรงขึ้นกลับนะนี่คือการขับรถ นะครับ ถอยหลังนะครับเข้าจอดที่ฟุตบาททางด้านซ้ายใช้เกียร์ทั้งหมดตอนนี้ก็คือแค่5เกียร์โอเคนะครับ